Let's roll ในที่สุดวันนี้แล้วสินะ ที่เราจะปราบ Moon Lord มินาซัง อะไรกันทำไมผมติดต่อทุกคนไม่ได้ อย่าบอกนะว่าผมต้องต่อสู้คนเดียวแสดงว่านี่จะเป็นการท้าทายของเรา ถ้าหากเราผ่านไปได้ ทุกคนจะได้จดจำว่าครั้งหนึ่งลุงพีก็ทำตัวเองให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากตัวเอง ถ้าจำไม่ผิดเป้าหมายของเราตอนนี้ เหลือปราบเสาอีก3หรือ2เสานี่แหละ ถ้าเราปราบคนเดียวได้ แสดงว่าเราก็คู่ควรต่ออำนาจนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ไหวล่ะ ยังไงซะเราก็สู้ Moon Lord คนเดียวไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาช่วยเราเลย ถ้ามองในมุมดีแล้วก็การที่เราอยู่คนเดียวนั้น เราก็สามารถปราบบอสได้ easy เพราะว่าเลือดของบอสนั้นมันจะนิดเดียวไงอ๋ออะไรเนี่ยผมไม่ได้ทันตั้งตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นยังไง ผมต้องผ่าไปให้ได้
Captain, on your left.
เฮ้ย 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 ทุกคน มากันแค่นี้เหรอ
อันนี้ยังไม่พออีกเหรอเนี่ย
เราต้องจบวันนี้พันนี้อีคุโซมินาซังเราเหลืออีก2เสาเท่านั้น
อ๋อไหน
<laughs> ผมอัญเชิญทุกคนมาสู้ ไม่ใช่มาตาย ทุกคนโอเคนะ
ไม่
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวตายเลย
ใช่
ทำไมทานอสมันโหด
เฮ้ยเดี๋ยวเด็กใหม่แล้วชุดที่เราให้ไปนายกับนายล่ะ
เรื่องมีอยู่ว่า Windows มีปัญหาครับ มันก็เลยเกลี้ยงไปแล้ว
พระเจ้าช่วย <laughs> ใครใจดีมีของให้น้องเขาไหมตอนนี้น้องเขาอยู่ในสุสานของไม่มีเลย เราไม่มีอะไรจะให้นายเลยแหละ
ผมก็หมดตูดแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวเต็มตัว
เตรียมตัว
ถ้าถึงงาน
โอเค
เต็มสัว
เตรียมตัวภาษาอังกฤษว่าอะไร
Prepare
Prepare แล้ว prepare นี่ใช้ได้กับอะไรบ้างครับ
ไปเล่นโดตาไหม
เต๋ย
Prepare for battle
โอเค เราเหลือแค่อีกเสาหนึ่งเท่านั้น พอเสาหนึ่งทำลายเสร็จปุ๊บ เราก็จะทำลาย Moon Lord ซึ่ง Moon Lord เนี่ยมันจะสุ่มเกิด ไม่รู้ว่าจะเกิดไปที่ใคร แต่ที่แน่เด็กใหม่สร้างบ้านอยู่แล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับ
เป็นไงบ้างบ้านน่ะ
ก็ใต้ดินสบายดีครับ
โอเค ตอนนี้เราถึงที่เสาสุดท้ายแล้ว ตอนนี้กำลังจัดการกับตัวอะไรไม่รู้ ฟองสบู่เล็กๆวิสาง
เฮ้ยยิงอยู่ยิงอยู่
I'm out of ammo. Do you have an ammo?
อ๋อมี
คุรุไซโตะ
มาทางซ้ายมาทางซ้าย
โอเคทางซ้ายทางซ้ายเนาะ
เดี๋ยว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 ไปเอาไปนี่อยู่นี่
<laughs> อ๋อありがとうございましたแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว Impending doom approaches เอ้ยเอ้ยอะไรแผ่นดินไหวทำไมผมสั่น
แล้วเด็กใหม่เรามีของหรือยัง
เด็กใหม่
ยังไม่มี
ๆว่าไปหาเด็กใหม่เลย
ผมยังไม่ได้เอาของเลย กลับไปเอาของแป๊บ
เดี๋ยว ถ้าเกิดคุณกลับไปอะถ้าเกิด Moon Lord มันมาล่ะ Star Command
ผมหวังขึ้นคุณอยู่นะ วูดดี้
วูดดี้ไม่ใช่ผมไอ้คนนั้น
เอ๊ะ
Moon Lord มาแล้ว ผมอยากเห็นเหลือเกินว่ามูโอ้โห ใหญ่อ๋อเฮ้อเฮ้อเฮ้อตัวใหญ่
ผมจำวินาทีที่มัน warp มาได้
เฮ้ยแต่เราทำ damage กับ Moon Lord ได้เท่านี้ ตำนานกล่าวไว้ว่า Master Mode ถือว่าเป็นสิ่งที่ง่ายๆ ถ้าไปเทียบกับ Calamity Mod แล้ว มาแล้วมาแล้วผมมาแล้ว โอ้
กัปตันกัปตัน
กำลังกลับไปกำลังกลับไป
เร็วเร็ว
ข้างนึง
เร็ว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 เป้าหมายคือเราต้องทำยังไงก่อนต้องยิงตรงไหนก่อน
ยิงมือ
โอเค เด็กใหม่
ครับ
ล่อมันสิ
สลามตัวเดียวผมยังไม่รอดเลย
เด็กใหม่รอก่อนนะ Star Command กำลังมาช่วยแล้ว โอ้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 เฮ้ยมือพังแล้วมือพังแล้วมือพังแล้วมันต้องยิงตรงไหนต่อเนี่ยผมไม่รู้
ตาบนหัวตรงมันมีมือกับหัว
โอเค
ยิงมือแล้วก็หน้าผากหัวใจจะเปิดครับ
ยิงมือแล้วหน้าผากพระเจ้าช่วยนี่เด็กใหม่อย่างนั้นเหรอ
พอดีอัปเกรดเล็กน้อย
โอ้นี่ไม่เรียกว่าอัปเกรดแล้วนะเดี๋ยวเอามาให้ผมมาที่ทำไมเด็กใหม่มันเทพกว่าไอ้บ้าเอ้ย ชัยชนะอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วทุกคน เฮ้ยมันกำลังตามผมมา เมอร์ซิเดียนทำไมแกมันหลบหนีอยู่ข้างบนว้ายมันมีกี่ตัว มันมีสองตัวเหรอ มันมีกี่ตัว สรุปมันมีกี่ตัวทำไมผมเห็นสองตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวใช่ไหมตอนแรกตัวหนึ่งมันต่อหลอดเลือดใกล้ใกล้หมดแล้วหรือว่าเป็นหลอดเลือดลูกตามัน
ลูกตาครับ
โอเคตกใจ พระเจ้าช่วย
ด้วย
ลุงแตก นี่เหรอที่เรียกว่าการ burst พลังน่ะ มันใกล้แล้วมันใกล้แล้วอีกนิดนึงมันใกล้แตกแล้ว เฮ้ยเอาอีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียวทุกคน เราได้ความช่วยเหลือมาจาก ท่านเทพเจ้า God Mode ท่านคือใครอ่ะโอ้ได้ชุดได้อะไรโอ้ได้ชุดหมาได้ชุดหมาอะไรไม่รู้เราไม่ฉลองกันหน่อยแล้วทุกคน เดี๋ยวผมถามหน่อยใครคือ God Mode
ผมเอง
ฮะท่านโฟทำไมท่านโฟเป็น God Mode ล่ะครับ
เปลี่ยนตัวไง
นี่ท่านโฟเอาตัวตีบอสมากับผมเลยครับเนี่ย
ใช่
โอ้ ผมรู้สึกปลื้มปิติมากเลยแล้วผมจะดีใจหรือเสียใจด้วยว่าท่านโฟเอาตัว God Mode มาเนี่ย ก่อนที่เราจะจากกันไปมาถามความประทับใจในเกม Terraria ก่อนเอาละครับ คนแรกนะครับ เอาเอ้ยหยุดหยุดค้านก่อนเลิก PVP ก่อนสูความประทับใจของ Terraria คืออะไรครับ
คือความสามัคคีของทีมครับผมช่วยกันตีบอสครับผม
โอ้ พูดเหมือนกีฬาสีเนี่ย <laughs> อันนี้คือความประทับใจของเกมนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ คือความสามัคคีครับ เจล่ะครับ
ก็แบบคือมันตื้นตันใช่ครับดีใจมากที่เล่นจบจนคำพูดแบบอธิบายไม่ถูก
เดี๋ยวคนที่ตื้นตันควรเป็นพวกเรามากกว่านะเองเพิ่งเข้ามา2,000 <laughs> บ้าหรือเปล่าเนี่ยสลับกันวะเนี่ย โอเค อ่ะคุณนิวบี้ครับ ประทับใจเกมนี้เลยครับ
ผมมันทำให้ผมรู้ว่าเกมอื่นน่ะ มันมีค่ามากขนาดไหน การจะเล่นเกมเกมหนึ่งให้จบน่ะ ค่ามากขนาด
อันนี้อย่างที่บอกไงความพยายามที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น เอาวิลลี่สร้าง
แรกก็ดีฮะหลังๆ เบื่อแล้ว
คุณสตาร์คอมมานครับ ความประทับใจ
โคตรเหนื่อยเลย
บูทใหม่นะ <laughs> มันบูทใหม่
และคนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ ท่านเทพเจ้าครับ ท่านเทพเจ้ามาจุติใช้ God Mode ใช้ตัวละครเทพของเขามาช่วยสู้นะ ถ้าเกิดว่าไม่เอาตัวเทพมาช่วยสู้แบบนี้คงได้ตี บัตรหลวงใหม่นะครับ ท่านเทพเจ้าครับ ความประทับใจของเกมนี้คืออะไรครับ
ก็สนุกดี ยกเว้นตอนหลัง
เอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีกับ Terraria ต้องขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าเจอพวกเรากับพวกเราได้ใหม่กับเกมอะไรนั้นต้องโปรดติดตาม ถ้าเกิดว่าชื่นชอบครั้งหน้า ไว้อีกประมาณสัก 4 ปีแล้วกันค่อยกลับมาเล่นใหม่กับ mod อะไรนะคารามารามารามาตี้
Calamity
คารามาตี้นะครับ ถ้าแบบเบื่อแล้วไม่แบบเบื่อ Minecraft แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นใหม่นะครับแล้วเจอใหม่ครั้งต่อไปกับ Terraria ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมครับบ๊ายบายครับ
I wanna wake up without sorrow. I wanna step out in a world that's brighter. We are the people of tomorrow. We stand together, raise our hands up higher, higher, higher. We raise our hands up to the sky. Higher, higher.